กันไปเข้าบ้านดีกว่า
กินมาม่าสิแซ่บเอาตกลงว่าสิเลิกบ่นี่
ไม่เลิกแล้วไป
บ่เลิกแล้ว บ่ไปแล้ว
ไม่ไปเร็วเร็ว
บ่ไปแล้ว เอา
ไปจัดอีกจะคนกันไปเร็ว
เลิก ไปจัดอีกจักคนติอิหยังวะนี่
แม่งเอ้ยพากูกินอดกินอยากกูแม่งโคตรเซ็งเลยไม่น่ามาอยู่กับมันเลย
อะไรอะไรอะไรเธอจะไปไหนเนี่ย
แม่ง
ฮะ
เลิกกันเธอเอง
เอาเลิกกันยังไง
แม่งพากูเลี้ยงกูเลี้ยงอดเลี้ยงอยากเท
เลี้ยงกดเลี้ยงอยากอะไร
พากูมาอยู่เนี่ย เออนี่ก็ดูนี่ในผาก็ไม่ได้เขาซักเนี่ยเธอทำไมไปกินเหล้าแต่กับเพื่อนนะฮะ
เอา อะไรวะ
เลิกกันเลย
เอา มาเลิกกันยังไง
ก็เธอเลี้ยงเขาอดเลี้ยงเขาอยากนะบักอันนั้นบักคนเก่านั่นน่ะที่มาจีบเขาน่ะลูกนี้เขาไปคบกับมันแล้
เออ เอาเขาเลี้ยงอดเลี้ยงอยากยังไง
ว โอ้ยกินแต่มาม่าแหมเขาก็อยากกินซูชิ
เอาเธอบ่คิดเหรอว่ามันเป็นเมนูใหม่เมนูที่เขาชอบกินอ่ะเมนูยอดฮิตแต่เธอบ่เข้าใจเหรอ
เมนูอะไร
มาม่ามาม่า
มาม่ามีแต่เธอชอบกินนี่เขาชอบกินเหรอเขาอยากกินชาบูซูชิเนี่ย
เอา เอา เอา
ยังไงก็ต้องกินแต่มาม่าทุกวี่ทุกวัน
ก็ให้กินไงชิ้นละ5 บาทไง
ตัวกูผอมแห้งหมดแล้วนี่
โอ้โหอะไรเนี่ย
ซูชิชิ้นละ 5 บาทพากูไปกินกูอยากไปกินในนั้น
เออ ก็ให้กินแล้วไงตั้ง3 ชิ้นวันนั้นน่ะ
โอ้กูอยากกินซูชิสายพานมึงเข้าใจไหมมึงเลี้ยงกูอะไรแบบนี้
อะไร ก็เดี๋ยวเอาไว้ก่อนไม่ให้หรอ
เดี๋ยวอะไร
รอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งก่อนแล้วค่อยกินไม่ได้หรอ
ชาติไหน
ฮะ
ชาติไหนมึงจะถูก
ก็รอไม่ได้หรอ
กูรอไม่ได้เลยนานแล้วเนี่ยกูรอนานแล้วเนี่ยกูคบกับมึงมาจนกูลูกกูโต1 ขวบแล้วเนี่ยกูยังไม่ได้กินเลยซูชิ
อ้าว อะไรวะ อะไร เราจะไปจะเลิกไปยังไง
ทำไมล่ะ
ที่ก็ชื่อเธอรถก็ชื่อเธออหย่างก็อยู่กับเธอหมดเธอไปเธอก็เอาไปตัว
แล้วไง
แล้วมันจะแบ่งกันยังไง
ไม่ต้องแบ่งเอาคนเดียว
แล้วลูกอ่ะไอ้ด้า
ไอ้ด่า
เออ
อยู่ใคร
เออใครจะเอาไป
ก็อยู่กับเขาก็ได้ตัว
บ้าเขาจะไปยอมเราลูกเขาเลี้ยงมาตั้งปีนึงเขาก็ฮักของเขาเด้อยู่ซื่อจะมาเลิกทิ้งกันไปได้จั่งใด
เอาลูกต้องอยู่กับแม่อยู่แล้วไงก็ต้องมาอยู่กับเขาอยู่แล้วต้องอยู่กับเขาอยู่แล้ว
บ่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 ลงโต
ทำไมเราเอาไงเราจะเอาไง
จังรถจังบ้านขายแบ่งกันได้แต่ว่าลูกจะแบ่งกันได้จั่งใด
อยู่กับเขา
บ่ เอาจั่งซี้ไปเฮ็ดอีกคนนึง ไปเฮ็ดเพิ่มอีกคนนึงแล้วจั่งแบ่งกัน
เออ
อันนี้เอาไว้นี่ก่อน ไปเฮ็ดก่อน
นี่
โอ้ย ถ้าซั่นบ่ได้เดี๋ยวแบ่งกันบ่ลงตัวต้องจัดก่อน จั่งซี้แหมมันจั่งสิแบ่งลงตัวกัน
เออที่รัก
ต้องจัดแหมอิหยัง
แบบนี้แหละเนาะเดี๋ยวได้มาอีกคนนึงค่อยแบ่งกันอีกคนนึงโอเคไหม
ก็ได้
คนละคน
ก็คนละคนก็แบ่งกัน
พอดีไปกินมาม่ากับแซ่บด้วยกันไปเข้าบ้านดีกว่า
กินมาม่าก็แซ่บเอาตกลงว่าสิเลิกบ่นี่
ไม่เลิกแล้วไป
บ่เลิกแล้ว บ่ไปแล้ว
ไม่ไปเร็วเร็ว
บ่ไปแล้ว เอา
ไปจัดอีกจะคนกันไปเร็ว
เลิก ไปจัดอีกจักคนติ
ไป
เอา
ให้ไปไหม
แม่นติ เอาเออ
ห่วย นี่เนาะ
ตกลงมันบ่เลิกแม่นบ่
ไม่เลิกแล้วมึงอยากเลิกนี่
เออซั่น ไปๆๆกินต้มมาม่าซั่นเราอะ
ห่วย
โอ้ยว่าเลิกแล้วโอ้ย